ใจเอ๋ ว้าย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 จำกันได้ไหมเนี่ย ฮะ ว้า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 
แบบง่วงแฮง
ว้า
แบบ
โอ้โห คลิปนี้ทองเบสกับแม่นุ่นจะกลับไทยแล้วนะครับทุกคนเข้ามาอยู่เมืองเมลเบิร์นออสเตรเลียประมาณห้าหกมื้อครับผมก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นแล้วนะครับจะพาของเฮานะครับผมพี่หมวยกับพี่เหมากับพาทองเบสกับแม่นุ่นกับทีมงานของเฮานะครับผมมาเดินช้อปปิ้งที่ห้างจะซื้อของกลับไทยกันนะครับผมทองเบสก็ได้ช็อปเจดีเฮาก็มาซื้อของกลับไทยกันครับทุกคนโอ้อันนี้ก็เป็นชุดของพี่เหมานะครับผมพี่น้องที่เพิ่นซื้อไปฝากน้องเพลงพิณครับผมเป็นกางเกงเลกกิ้งนะครับผมเบิ่งที่ละครับผมสิบแปดเหรียญดอลลาร์ป๊าดโถเออคือแพงแท้น้อบานเบกก็ได้เกิบแม่นุ่นก็ได้เกิบแล้วก็ได้ชุดไปฝากน้องเพลงพิณเยอะเลยครับผมทุกคนตอนนี้พี่หมวยของเรานะครับผมเปิดกับผ้ามาเบิ่งทะเลได้บ้านก่อนสิกลับมาเบิ่งทะเลซะก่อนว่าทะเลบ้านเพิ่นมันเป็นจังใดนะครับผมทองเบกก็เห็นอะไรแวบๆนะครับผมอันนี้แดดอยู่ก็จริงนะครับผมทุกคนแต่ว่าก็อากาศหนาวมากนะครับผมเดี๋ยวทองเบกสิพาไปสั่งไอติมกินเบิ่ง
หลังจาก วันนี้ นี่ โอ้ เพื่อ ดี โอ้ ทองนี้
เดี๋ยวเราจะพามาสั่งไอติมกินที่เมียงนอกกันครับทุกคน
มันไม่ใช่ไอติมมันเป็นน้ำแม่
ฮะ
เป็นน้ำ
อ่าอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ๋อ อ่าดูสิก่อนนี่ มี อะไรบ้างเนี่ย เกี่ยวอะไรครับ กินอะไรผู้บอกภาษาอังกฤษเป็น เพื่อสั่งให้ผมนะครับ นี่เราต้องรบกวนพี่หมวยสั่งให้นะครับผมเพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง นี่ครับเป็นสั่งให้แค่นั้นอย่าง
มาเดี๋ยวพี่ซื้อให้ เอาอะไร
อ่าขอบคุณครับ
โอ้ตาย เอารสอะไร อ่า
มีแต่ไอติมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอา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 นมสดเอาธรรมดานี่ก็ได้ครับ
มีช็อกโกแลต
อ่าช็อกโกแลตก็อะไรบ้างี
ม
เอาโกโก้แคนดี้ เอาช็อกแคนดี้
เอาช็อกช็อก Can I get chocolate candy? Chocolate candy? Yep.
เธอจะเอาอย่าง
ไอ้ยัง
อันนั้น
อ่าอันอันนี้
Can candy มันก็จะเป็น
แคนแคนดี้
นมนม
สีขาวๆแล้วมันก็จะใส่ Yes, chocolate.
เอ้ เอาคือกันโลดนะอย่าเดี๋ยวมันจังบดสั่ง
สองอันอ่ะ
นี่เดี๋ยวต้องมานำ
เอาทำมาแล้ว Can I get three for that one? Yep.
เขาน่ากินชะมัดโอ้โหพี่น้องเอ้ยมันบ่เคยติ่มว่าบ้านเฮาเด้พี่น้องเว้ย
ทั้งนั้นเด็สามคนเด็
จักไปใส่เลย
ทำคนไปเบิ่ง
สามสี่คน
อันนั้นอยู่ครับเบิ่ง
เพิ่นเอา
วิวอยู่ ใช่ใช่ ลงไส้ลงไส้
สี่คนค่ะ
ใช่ใช่ ขอบคุณครับผม โอ้โห พี่น้องเบิ่งไอติมผมว่ากินไอติมไก่เดี๋ยวดูสิ โอ้โห ป๊าดพี่น้องเบิ่งติล่ะครับผมไอติมบ้านเพิ่นครับเป็นตาแซ่บแท้น้อบาดนี้มีฮอดลายสีรุ้งบาดสดใสเป็นตาแซ่บขนาดครับผมพี่น้องจากพากันกินไอติมเสร็จแล้วนะครับผมพี่หมวยของเรานะครับผมเปิดกับพามาเบิ่งน้ำทะเลนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ของเมืองเมลเบิร์นนั้นคือเอกลักษณ์ของเมืองเมลเบิร์นของเรานะครับผมก็จะเป็นบ้านกองนะครับผมนี่ครับผมย่างลงมาตอกแตกตอกแตกตอกแตกแล้วนะครับผมโอ้ยเบิ่งติล่ะครับผมทะเลบ้านเขาเจ้าครับผมก็สิบ่คือบ้านเฮาปานใดเด้พี่น้องเฮาก็ใส่เกิบแตะมานะครับผมขี้ดินทรายก็สิเข้าเกิบนิดจักหน่อยอันนี้คือบ้านกองเมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับผมเออผู้ใดอั่นอยากมาชมบ้านกองนะครับผมก็มาเด้อถ้าลงทะเลนะครับนี่ตอนนี้อาจารย์ท่องมาก็บ่เคยเห็นนะครับผมต้นดอกกุหลาบเออต้นใหญ่อลังการงานสร้างนะครับผมก่อนที่เราจะกลับนะครับเจ้าภาพเพิ่นก็ดีดีนะครับผมงานนี้เป็นงานที่แบบเราไม่รู้สึกว่าเรามาทำงานเลยนะครับผมเฮาคือแบบมาเยี่ยมญาติคือจั่งแบบห่างหายจากพี่น้องมาโดนนะครับผมเพิ่นเลี้ยงข้าวเราเลี้ยงลงเลี้ยงน้ำนะครับผมแบบดีเลยครับผมทุกคนขอบคุณเจ้าภาพใสศรัทธาหลายๆเด้อครับผมมีโอกาสต้องมาอีกแน่นอนครับผมผลเบิ่งแหน่แม่นของเราก็ยำจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บก่อนที่สิกลับนะครับผมก็สิได้ของฝากเป็นอ่าจิงโจ้นะครับแล้วก็หมีโคโลโคล่าอิหยังคาโคโคล่าเออๆคาโลคาล่าแล้วก็บ่จักเออข้อยก็เว้าบ่ถ่องนะครับผมอันนี้เป็นเวลาสองทุ่มบ้านเพิ่นนะครับผมพี่น้องเออก็สิอำลาพาจากกันแล้วเพิ่นก็สิไปส่งเราไว้สนามบินนะครับผมเบิ่งติล่ะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะครับผมแดดก็ยังจางปางเตรียมตัวเดินทางไปสนามบินกันครับทุกคนน้องเพลงพิณรออยู่นะครับผมผลเบิ่งในเมืองเพิ่นครับป๊าดจะแม่นงามคักพี่น้องเอ้ยแต่สิเป็นแต่เมืองครับผมใต้สะพานเขาเจ้ายังงามเลยนะครับผมทุกคนป๊าดอลังการงานสร้างขนาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเจ้ายังมีศิลป์เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะพุ่นมันเป็นแวบๆๆๆๆๆสวยงามมากเลยนะครับผมไปฮอดสนามบินแล้วแล้วนะครับผมท่องเบรกกับแม่นุ่นของเรานะครับผมพร้อมกับทีมงานก็ไปเช็คอินนะครับผมแล้วเราก็อำลาพาจากทีมงานเจ้าภาพนะครับผมขอบพระคุณพี่หมวยพี่เมานะครับผมพี่เดียนะครับผมแล้วก็เสี่ยหนุ่มนะครับผมที่ให้ทีมงานของเรามาแสดงที่เมืองเมลเบิร์นในครั้งนี้นะครับผมผุนได้เวลาเดินทางแล้วนะครับทุกคนขึ้นมาอ่าในเครื่องบินนะครับผมวันนี้เราจะบินในสายการบินไทยนะครับผมมุ่งตรงสู่สุวรรณภูมิเที่ยวเดียวจบเลยนะครับผมหลังจากเดินทางมารวมประมาณแปดชั่วโมงนะครับผมทุกคนเราก็มาฮอดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับผมผุนเบิ่งแหน่ตอนนี้ท่องเบรกกับแม่นุ่นของเรากับอาจารย์ท่องมานะครับผมก็เตรียมสิต่อเครื่องนะครับผมจากสุวรรณภูมินะครับผม
หลัง นี่ เมล ผม ผม อืม
เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็นั่งรอกันต่อประมาณสามชั่วโมงนะครับผมเออนั่งถ่ายอยู่หันแล้วไม่รู้เขาก็ง่วงขนาดนะครับผมง่วงบ่ง่วงแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งในโต๊ะแล้วก็นอนโลดแล้วเออมันไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเพราะว่าเราเดินทางมาไกลแล้วก็จะง่วงเนี่ยนิดหน่อยตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบหกนาทีแล้วแม่นกของเราก็ตื่นมาเช็คอินนะครับผมเตรียมสิเข้าเกตเข้าไปทางในครับผมตอนนี้เราก็มาตรวจสิ่งสัมภาระก่อนนะครับผมนี่อันดับแรกก็ย่างเข้าไปตรวจกันวันนี้แล้วเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปนะครับผมหลังจากตรวจคนเข้าเมืองแล้วแล้วนะครับผมทองเบสก็เลยหาย่างลงมาสิไปเตรียมเข้าเกตนะครับผมผมแม่ไม่รู้ของเฮามาไปย่างไปเฮาย่างไปว่าซั่นวันนี้เกตของเรานะครับผม เอ สี่ นะครับผมย่างไปพูนไกลๆพุ่นเมืองในสนามบินสุวรรณภูมิใหญ่โตอลังการงานสร้างนะครับผมคิดฮอดน้องเพลงพิณก็คิดฮอดได้เดียวนี่เออแม่นกของเขาก็ฟ้าวว่าซั่นแถมเครื่องก็ยังมาดีเลยอีกนะครับผมโอ้สู้ๆนะครับผมคิดถึงลูกสาวมากๆเลยนะครับผมนี่ตอนนี้เขามาฮอดสนามบินอุบลราชธานีของเฮาแล้วนะครับผมกลับไทยแล้วจากเด็กนอกนะครับผมกลับมาเป็นเด็กดอยเหมือนเดิมนะครับผมเออที่แรกว่าใส่เสื้อกันหนาวออกมาฮอดประเทศไทยของเฮาถอดเสื้อทันทีนะครับผมหน้าแลหน้าดำเบิดเพราะว่ามันร้อนนะครับผมอยู่บ้านเพิ่นมันหนาวอยู่บ้านเฮามันร้อนแม่นกของเขาก็ใส่ใหญ่เลยข้าวกล่องหิวข้าวแฮงว่าซั่นจากเครื่องประมาณตีห้าครึ่งนะครับผมยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่จนว่าฮอดเที่ยงแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฝนรินๆนะครับผมตกปรอยๆนะครับผมมาฮอดบ้านน้องกินเพลแล้วครับผมทุกคนตื่นเต้นเด้สิได้เห็นหน้าลูกสาวพุ่นมาฮอดก็เปิดประตูปั๊บเลี้ยวเข้ามาแงผมโอ้ยบ่ได้อยู่โดนนะครับผมประมาณหกมื้อเกือบหนึ่งอาทิตย์ครับผมพี่น้องบ่ได้อยู่กับลูกสาวบีก็ว่ามาแล้วพ่อเพชรมาแล้วพ่อเพชรโอ้ยดีใจเด้ว่าซั่นตาต้องใส่ก็เปิดประตูมาถามข่าวครับผมเป็นจั่งใดลูกว่าซั่นดีบ่ว่าซั่นเลิศมากเลยครับคุณตาสุดยอดมากจริงๆนะครับผมไปเบิ่งน้องเพลงพิณกันครับ
ลง ของเรา ใจเอ๋ ว้าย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 จำกันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ว้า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 
แบบง่วงแฮง
ว้า
แบบง่วงจัด
ว้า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 
โอ้ยกินหอดด
ว้าหอมใจด้วยอืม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 
ี ไหนลูกไหนไม่อุ้มหน่อยโอ้ยคิดหอด
โอ
แบบง่วง
แม่
้แบบง่วงแบบรุนแรงบ่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ตายละบาดนี่
ไหนจำได้ไหมเนี่ย
อืม จำได้บ่นี่เดี๋ยวต้องจูนจักพักจักหน่อยหนึ่งก่อนบ่
อืม อืม อืมอืม
ให้จูนได้จักหน่อยหนึ่งไว้
อืมอืม
เออ ให้เพี้ยน ฮะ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  เออ โอ
ว่างกับบ้านนอนบะ
้
ว่างกับบ้านนอน
มันก็บ่นอน
รอรอ
รอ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 
มื่นตาบ่ขึ้นเลย
ง่วงแล้ว
แบบง่วงแห้งละ
เออเออเพี้ยนเพี้ยน
นอนได้แล้วทีนี้ แล้วมันยิ้ม
มาจากเจ้า
อืมหรือมีแม่บ่ลูกมีแม่แล้วบ่ลูก
เพี้ยนเพี้ยนนมบกหลายบ่
ถุงหกถุง
อาจ้าอาจ้าอาจ้าจ้าจ้าอาจ้าจ้าจ้าอาจ้าจ้าจ้าอาจีจีจีอาจีจีจีอาจีจี ยา
อืม ไงลูก พี่ดึงแม่บอ
เว้ยเว้ยเว้ยเฒ่าเว้ย
อืม
เฒ่าคักเว้ยอาจีเฒ่าคักเว้ยบ่เพี้ยนเพี้ยน
พี่ดึงแม่บ่ค่ะ
เฒ่าสุดๆบ่เพี้ยนเพี้ยน เฒ่าสุดๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอื่อย ตึ๊ดจ้ะ
ว้าย ว้าย ว่ะ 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 หืม
ไหนใครใครจะไปลอดเซ็นทรัลเมื่อไหร่ รู้เหรอ จะไปช้อปปิ้งเหรอ
ต้องใส่ต้องนอนง่วงแล้ว
อืมอืม อืมอืม
ว้าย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 น้องพอจะไปต้มก๋วยจั๊บก่อนหิวข้าวแล้ว